ประกาศประกาศคนรักอาหารญี่ปุ่นรักซูชิมาทางนี้ ร้าน SUSHi PLUS ซูชิสายพานชื่อดังมาเปิดที่ชั้น ห้า บริเวณโซนอาหารของศูนย์การค้า Terminal21 Asoke สาขานี้เป็นสาขาแรกที่ปรับโซนที่นั่งเป็นโซฟาทั้งหมด และสั่งอาหารง่ายๆในเมนูต่างๆ ผ่าน คิว อาร์ Code เมนู a la carte กิ๊บเก๋เสิร์ฟผ่านรถไฟชินคันเซ็น อาหารในร้านมีเมนูให้เลือกหลากหลาย มีทั้งซูชิ ซาชิมิ จานร้อนและของหวาน เมนูบนสายพานมีราคาเริ่มต้นที่ สามสิบ บาท สี่สิบ บาท และ หกสิบ บาท แยกตามสีของจาน ที่ร้านมีบริการชาและน้ำร้อนฟรี เมนูที่กินแก้มตุ่ยติดใจก็คือไข่ตุ๋น ทางร้านปรุงมาได้พอดี รสชาติดีมาก คนที่ชอบอาหารประเภทซูชิ ซาซิมิ อยากแนะนำให้ไปร้านนี้ เขาเปิดใหม่มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แจ้งมาว่า สาม วัน สิบหกถึงสิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้ ไฮไลท์คือเมนู a la carte ลด สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มแน่ เพราะร้านนี้คัดวัตถุดิบพรีเมียมนำเข้าจากต่างประเทศ อร่อยสบายใจสบายกระเป๋า
โปรโมชั่นสำหรับ Grand Opening นะคะ วันที่ สิบหกถึงสิบแปด เมนู a la carte ลด สิบเปอร์เซ็นต์ทุกเมนู เมื่อทานครบ แปดร้อย บาทจะได้รับแท็กกระเป๋าฟรีหนึ่งใบนะคะ